6 ราศีหลังสงกรานต์นี้รับข่าวดีแบบไม่ขาดสาย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ผ่านช่วงสงกรานต์มากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพจสาธุ 99 เขาก็ได้ทำนายถึง 6 ราศีนี้นะคะว่ามีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีในช่วงหลังสงกรานต์ค่ะ โดยเขาได้บอกไว้นะคะว่า 6 ราศีนี้หลังผ่านมรสุมชีวิตมามากมาย ชีวิตจะมีข่าวดีกับเขาบ้าง ในช่วงหลังสงกรานต์นี้ทำให้ชีวิตดีขึ้น มีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสาย มีเงินใช้มากกว่าเดิม อะไรที่เคยร้องขอที่เคยไหว้กราบขอพรไว้ จะได้มาแบบง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน เรื่องโชคลาภหรือรวมถึงเรื่องความรัก จะสมหวังทุกสิ่งทุกประการ ให้หมั่นทำบุญ ให้บุญช่วยหนุน ช่วยเสริมอีกแรง ให้กรวดน้ำอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรร่วมด้วยนะคะ เพราะในช่วงหลังสงกรานต์นี้เป็นต้นไป มีเกณฑ์จะได้จับเงินล้านค่ะ และทั้ง 6 ราศีที่กล่าวมานะคะ ก็คือ 1. ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม 2. ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 3. ราศีพฤษภ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 13 มิถุนายน 4. ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม 5. ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 พฤษภาคม และ 6. ราศีกัน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม